EP 1851 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1953/2567 บริษัทออ่าง โจทก์ นายสอสลากับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสองร่วมกัน ชำระเงิน 1,804,756 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงิน 1,708,645 บาท นับแต่วันฟ้องจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ จำเลย ทั้งสองขาดนัดยื่นคำให้การ ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยที่ 1 ชำระเงิน 1,708,445 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับแต่วันฟ้อง วงเล็บ ฟ้องวันที่ 3 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ กับให้จำเลยที่ 1 ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ 5,000 บาท เฉพาะค่าขึ้นศาล ให้จำเลยที่ 1 ใช้แทน ตามทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดี ค่าใช้จ่าย ในการดำเนินคดีให้เป็นพับ คำขออื่นให้ยก และให้ยกฟ้องโจทก์สำหรับ จำเลยที่ 2 ค่าฤชาธรรมเนียมระหว่างโจทก์กับ จำเลยที่ 2 ให้เป็นพับ โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง พิพากษายกอุทธรณ์ของโจทก์ คืน ค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์แก่โจทก์ ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ นอกจาก ที่สั่งคืนให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา โดย ได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีพาณิชย์และเศรษฐกิจวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นรับฟังได้ว่า โจทก์รับประกันภัยรถกระบะไว้จาก จำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นผู้ครอบครองรถคันดังกล่าว ตามเงื่อนไข และความคุ้มครอง กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ ข้อ 4 ระบุว่าการคุ้มครองความรับผิดของ ผู้ขับขี่ บริษัทจะถือว่า ผู้ขับขี่รถยนต์โดย ได้รับความยินยอมจาก ผู้เอาประกันภัยเสมือนหนึ่งเป็น ผู้เอาประกันภัยเอง แต่มีเงื่อนไขว่า ข้อ 4.1 บุคคลนั้น ต้องปฏิบัติตนเสมือนหนึ่งเป็น ผู้เอาประกันภัย และอยู่ภายใต้ข้อกำหนดตาม กรมธรรม์ประกันภัย ข้อ 7 การ ยกเว้นทั่วไป การประกันภัยตามหมวดนี้ไม่คุ้มครอง ความรับผิด อันเกิดจาก ข้อ 7.6 การขับขี่โดยบุคคลซึ่ง ในขณะขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามกฎกระทรวง ฉบับที่ 16 พ.ศ. 2537 ออกตามความใน พระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 กำหนดให้ถือว่า เมาสุรา ข้อ 8 ข้อสัญญาพิเศษ ส่วนเงื่อนไข ในข้อ 7.6 บริษัท จะไม่นำมาเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอก เพื่อปฏิเสธความรับผิด ในกรณีที่บริษัทไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย หรือรับผิดตาม กรมธรรม์ประกันภัยต่อผู้เอาประกันภัย แต่บริษัทได้ชดใช้ ค่าสินไหมทดแทนไปแล้วในความรับผิดที่ ผู้เอาประกันภัยต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกไปแล้ว ผู้เอาประกันภัย ต้องใช้จำนวนเงินที่บริษัทได้จ่ายไปนั้นคืน ภายใน 7 วัน นับแต่ได้รับหนังสือเรียกร้องจากบริษัท คดีนี้ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2561 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา จำเลยที่ 1 ขับรถกระบะที่โจทก์รับประกันภัยโดย จำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นผู้ครอบครองรถคันดังกล่าวยินยอม และนั่ง โดยสารมาด้วย จำเลยที่ 1 ขับรถโดยประมาทด้วยความเร็วสูง และในขณะเมาสุรา มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด 102 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไม่สามารถควบคุมรถได้ รถที่จำเลยที่ 1 ขับ เสียหลักไปทางขวาข้ามเกาะแบ่งกึ่งกลางถนนแล้วพุ่งชนรถยนต์คันอื่นอีก 3 คัน เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ต่อมาจำเลยที่ 1 ถูกฟ้องเป็นคดีอาญา และให้การรับสารภาพ ศาลพิพากษาลงโทษ จำเลยที่ 1 แล้ว โจทก์ ได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคลภายนอกไปเป็นเงิน 1,708,645 บาท ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยที่ 1 รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนที่โจทก์ได้ชำระให้แก่บุคคลภายนอกไป คืน ให้แก่โจทก์ คู่ความ ไม่อุทธรณ์ฎีกา คดีของโจทก์สำหรับจำเลยที่ 1 จึงยุติไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น คดี มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง พิพากษายกอุทธรณ์ของโจทก์ชอบหรือไม่เห็นว่า โจทก์บรรยายฟ้องว่า จำเลยที่ 1 ขับรถกระบะที่โจทก์รับประกันภัยโดย ได้รับความยินยอมจาก จำเลยที่ 2 ผู้เอาประกันภัย และจำเลยที่ 2 นั่งโดยสารไปด้วย ขณะเกิดเหตุจำเลยที่ 1 ขับรถโดยประมาทด้วยความเร็วสูง และในขณะเมาสุรา จนเกิดละเมิดอันเป็นการปฏิบัติผิดเงื่อนไข หรือข้อกำหนดที่ระบุไว้ใน กรมธรรม์ประกันภัย โจทก์จึง ไม่ต้องรับผิดต่อ ความเสียหายของรถกระบะที่รับประกันภัย และบุคคล ที่โดยสารมาในรถ แต่โจทก์ ยังต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอก ที่ได้รับความเสียหาย เมื่อโจทก์ชำระค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคลภายนอกไปแล้ว จึงมีสิทธิ์ เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนที่ได้ชำระไป คืน จากจำเลยทั้งสอง สภาพแห่งข้อหาตามคำฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่สอง อาศัยข้ออ้างว่า จำเลยที่สอง ผู้เอาประกันภัยและผู้ครอบครองรถ ยินยอมให้จำเลยที่หนึ่ง ขับรถขณะเมาสุรา โดย จำเลยที่สอง นั่งโดยสารมาด้วย อันเป็นการกระทำผิดเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัย โจทก์ไม่ได้บรรยายคำฟ้อง ให้ จำเลยที่สองรับผิดร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่ง ในฐานะ ผู้มอบหมาย หรือสั่งการให้จำเลยที่หนึ่งขับรถไปในขณะเกิดเหตุ ดังนั้น ในส่วนที่โจทก์อุทธรณ์ว่า จำเลยที่สองยินยอมให้จำเลยที่หนึ่งขับรถกระบะทั้งที่ทราบว่า จำเลยที่หนึ่ง เมาสุรา และ นั่งโดยสารมาด้วย จำเลยที่สอง สามารถ บังคับบัญชา ออกคำสั่งหรือสั่งการให้จำเลยที่หนึ่ง ขับรถเร็วหรือช้าได้ จำเลยที่สองเป็นผู้มอบหมายหรือสั่งการให้จำเลยที่หนึ่งขับรถกระบะที่เอาประกันภัยไว้กับโจทก์ในขณะเกิดเหตุถือว่า จำเลยที่สองกระทำผิดสัญญาประกันภัยและผิดเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย เมื่อโจทก์ได้ชำระค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคลภายนอกไปแล้ว จึงมีสิทธิ์เรียกร้อง ค่าสินไหมทดแทนจากจำเลยที่ 2 ได้ตามกฎหมาย และเงื่อนไข กรมธรรม์ประกันภัย จึงเป็นการอุทธรณ์ที่เกินไปกว่า หรือนอกเหนือจากสภาพแห่งข้อหาที่โจทก์ได้บรรยายไว้ในคำฟ้อง อุทธรณ์ของโจทก์ที่อ้างว่า จำเลยที่ 2 เป็นผู้มอบหมายหรือสั่งการให้จำเลยที่ 1 ขับรถในขณะเกิดเหตุ จึงเป็นข้อที่ไม่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้น ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 225 วรรค 1 ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 1 ไม่รับวินิจฉัยในปัญหาดังกล่าวนั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย แต่ นอกเหนือจากปัญหาตามอุทธรณ์ของโจทก์ดังกล่าวแล้ว โจทก์ได้อุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้น ในข้อโต้แย้งที่ว่า จำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นผู้เอาประกันภัยและ เป็นผู้ครอบครองรถกระบะที่เอาประกันภัย ยินยอม ให้จำเลยที่ 1 ขับรถกระบะ ทั้งที่ทราบว่า จำเลยที่ 1 เมาสุราและนั่งโดยสารมาด้วยถือว่า จำเลยที่ 2 ผิดสัญญาประกันภัย และผิดเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 1 ไม่วินิจฉัยอุทธรณ์ ข้อนี้ของโจทก์จึง เป็นการไม่ชอบ เมื่อโจทก์ยังคงฎีกาในปัญหาดังกล่าว ศาลฎีกาเห็นสมควรวินิจฉัยชี้ขาดไปโดย ไม่ต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลอุทธรณ์ภาค 1 พิจารณาพิพากษาใหม่ มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์และฎีกาของโจทก์ว่า จำเลยที่ 2 ต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่ 1 ต่อโจทก์หรือไม่เห็นว่า จำเลยที่ 2 เป็น ผู้ครอบครองรถที่โจทก์รับประกันภัย ยินยอมให้จำเลยที่ 1 ขับรถในขณะเกิดเหตุ ทั้งที่ทราบดีว่า จำเลยที่ 1 เมาสุรา ซึ่งจากผลการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ จำเลยที่ 1 มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึง 102 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายและ กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์กำหนด เมื่อจำเลยที่ 1 มีอาการมึนเมาแล้ว แต่จำเลยที่ 2 ก็ยังรู้เห็นยินยอมให้จำเลยที่ 1 ขับรถโดย จำเลยที่ 2 นั่งโดยสารมาในรถที่จำเลยที่ 1 ขับด้วย จำเลยที่ 2 ย่อมทราบดีว่าการ ขับรถในขณะเมาสุรา อาจทำให้ ผู้ขับขี่หย่อนสมรรถภาพในการควบคุมบังคับรถให้อยู่ในทิศทาง และช่องเดินรถของตน ทั้งไม่อาจควบคุมความเร็วของรถให้ช้าลงหรือหยุดรถ เมื่อจำเป็น เพื่อป้องกันมิให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นได้ การที่ จำเลยที่ 2 ยินยอมให้จำเลยที่ 1 ขับรถดังกล่าว ย่อมเล็งเห็นว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้ กรณีถือว่าจำเลยที่ 2 ผู้ครอบครองรถ ไม่ใช้ความระมัดระวังให้เพียงพอในการควบคุมดูแลรถซึ่ง อยู่ในความครอบครอง โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของบุคคลภายนอก ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วย จำเลยที่ 2 จึงมีส่วนประมาท ก่อให้เกิด ละเมิดครั้งนี้ และต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่ 1 ในความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อบุคคลภายนอกด้วย นอกจากนี้ การที่จำเลยที่ 2 ยินยอมให้จำเลยที่ 1 ขับรถที่โจทก์รับประกันภัย ในขณะเมาสุรา เป็นการผิดเงื่อนไข และความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ ข้อ 7.6 เมื่อโจทก์ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดต่อบุคคลภายนอก และได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในความรับผิดที่จำเลยที่ 2 ผู้เอาประกันภัยต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกไปแล้ว จำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นผู้เอาประกันภัย จึงต้องร่วม กับจำเลยที่ 1 ชดใช้เงินค่าสินไหมทดแทนที่โจทก์ได้จ่ายไปคืน ให้แก่โจทก์ตามที่กำหนดในข้อ 8 ข้อสัญญาพิเศษ อันเป็นเงื่อนไขการ งดเว้น ความรับผิดตามกรมธรรม์ประกันภัย อุทธรณ์และฎีกาของโจทก์ข้อนี้ฟังขึ้น อันหนึ่ง เนื่องจากได้มีพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พ.ศ. 2564 ซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่ วันที่ 11 เมษายน 2564 โดยพระราชกำหนดดังกล่าวได้แก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 7 และมาตรา 224 วรรค 1 เป็นผลให้ดอกเบี้ยผิดนัดปรับเปลี่ยนจากอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีเป็นอัตราร้อยละ 5 ต่อปี หรืออัตราดอกเบี้ยใหม่ ที่กระทรวงการคลังปรับเปลี่ยนโดยตราเป็น พระราชกฤษฎีกาบวกด้วย อัตราเพิ่มร้อยละ 2 ต่อปี แต่ไม่กระทบกระเทือนถึงการคิดดอกเบี้ยผิดนัด ในระหว่าง ช่วงเวลาก่อนที่ พระราชกำหนดนี้ใช้บังคับ ดังนั้น อัตราดอกเบี้ยที่จำเลยทั้งสอง ต้องรับผิด หลังจากวันที่ พระราชกำหนดนี้ใช้บังคับ จึงต้องเป็นไปตามกฎหมายที่แก้ไขใหม่ และปัญหานี้เป็น ข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน ศาลฎีกามีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัย และแก้ไขให้ถูกต้องได้ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 142 อนุ 5 พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยทั้งสองร่วมกันชำระเงิน 1,708,645 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินดังกล่าวนับแต่วันฟ้องวงเล็บ ฟ้องวันที่ 7 กรกฎาคม 2563 จนถึงวันที่ 10 เมษายน 2564 และอัตราร้อยละ 5 ต่อปี ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2564 เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ ทั้งนี้ อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2564 นั้น ถ้ากระทรวงการคลังปรับเปลี่ยนอัตราโดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกาเมื่อใด ก็ให้ใช้อัตราที่ปรับเปลี่ยน ไปบวกด้วยอัตราเพิ่มร้อยละ 2 ต่อปี แต่ไม่เกินอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีตามที่โจทก์ขอ นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตาม คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง ค่าฤาธรรมเนียมชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อ ทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่า ผู้นั้นทำละเมิด จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น